เงินได้มาจากไหนเงินได้มาจากการเรี่ยไรอย่างชำนิชำนาญได้มาจากการขอทานคุณภูมิใจเหรอ ได้มาจากอะไรครับจากประชาชนได้มาจากคนที่เมตตา นะครับนะ ได้มาจากคนที่เขาช่วยเหลือแล้วเงินที่คุณไปซื้อแผ่นดินมันตกเป็นของอะไร เป็นของ แผ่นดิน เป็นของส่วนรวมเป็นของทุกคน นะครับ มันก็จะกลับคืนมาแบบนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ต้องเอาผู้ใหญ่ ต้องเอาเป็นอยู่แล้วพี่ต้องเอาเป็นอยู่แล้ว ต้องเอาเป็นหนึ่งเขาลงมาเขาต้องหาผู้ใหญ่อยู่แล้วเขาต้องลงหาผู้นำอันดับแรกเขาต้องลงบ้านผู้นำว่าตรงนี้เป็นของใครของใครจะมาถามผู้นำอยู่แล้วว่าผู้นำหมู่บ้านใช่ไหมเขาเป็นคนรับผิดชอบในหมู่บ้านนี้ เขาก็ต้องลงมาถามอยู่แล้ว นะครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น แล้วทีนี้ถ้าผู้นำพูดตามความจริง ว่ามีการซื้อขายว่ามีการเข้าไปบุกรุก คุณไม่ต้องกลัวหรอก คุณไม่ต้องกลัวหรอกคุณอย่าเอาคอไปรองเขียงคุณอย่าไปการันตีให้เขา คุณอย่าไปปฏิเสธ อะไรมันเป็นความจริงให้พูดตามความจริง นะถ้าปฏิเสธหรือโกหกชีวิตจะหาไม่ อันนี้แนะนำนะ แนะนำ มันเดือดร้อนอยู่กับคนเดียวนี่แหละตอนนี้ มันเดือดร้อนอยู่กับคนเดียวนี่ นะครับ ถ้าเอาชาวบ้านหรือผู้นำคนเดียว หรือชาวบ้านทั้งสองคนนี่เรียบร้อย ผมพูดถ้ามีผู้นำเป็นพยานคนเดียวเนี่ยก็จบแล้วครับมีโอกาสเข้าคุกสูงมากเลย นะครับไปยืนยันว่ามีการบุกรุกเขาจะเชื่อใครทีนี้ก็ต้องเชื่อผู้นำไง
แนะนำผู้นำเลย
แนะนำเลยนะผมอันนี้คุณจะแก้ปัญหาในตรงนี้ได้ถ้าอีนี่จบมันจะจบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีนี้
พูดไปตามตรงเลย ถ้ามันรอดนะมัน
แล้วเพราะอะไรทีนี้อีนี่มาเล่นชาวบ้านด้วยไง เอาชาวบ้านนี่นะไปร้องเรียน แต่มันไม่ร้องเรียนเองมันให้คนไปร้องเรียนนี่แหละ จะทำอะไรก็รีบทำไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์ใครถ้าพูดความจริงคุณไม่ต้องกลัว นะครับ เพราะอะไรครับคุณกินเงินภาษีประชาชน อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงคุณพูดไปเลยคุณไม่ต้องปกปิดหรอก ไม่ต้องไปช่วยคนไม่ดีคนกระทำผิดไม่ต้องไปปกป้องครับ คนดีเราพูดความจริงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว
ใช่ไหมคะพี่วสุการ
มันเป็นแบบนั้น โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องอำดันดัน700ไลค์
ค่ะก็คือน่าจะเป็น วันที่13เห็นหลายๆคนบอกว่าเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดใช่ไหม เป็นวันสำคัญนะคะ ก็
โอ้ตายแล้ว
อันนัดเจออาจจะนัดเจอช่างตั้มพอลี่ก็ได้ค่ะวันที่13
หรืออาจจะลงก่อน นัดเจอก่อนก็ได้นะครับ พี่น้อง FC เพิ่นได้นัด
จิบกาแฟก่อน
จิบกาแฟซื่อๆ นะ เหมือนที่เคยนัดไปจิบนั่นแหละ ฮะ โอ้ยเนาะ
เฮาก็บ่รู้ดอกอันนี้
พี่น้อง FC ฮะ มีโดนแล้วเนาะพี่เอ้ย หนักได๋
นั่น
ชิมกาแฟกัน
วันที่ 13 นั่น
ชิมกาแฟกัน เพิ่นว่า
ชิมกาแฟกัน
นั่นไง อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะจ๊ะ
<laughs>
บางคนมันสิหนีก่อนแม้ มันสิความลาวก่อนแม้ มันย้าน
มันสิยอมถิ่มไปที่เฮือนสองหลัง
บอย
รถสี่ประตู มันก็บ่ถิ่ม
เอาแล้วครับพี่น้อง FC บันเทิงแล้วครับงานนี้นะครับ ชวนจิบกาแฟได้บัดนี้ <laughs> ชวนจิบกาแฟ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ที่ไหนครับ อเมซอนหรือเปล่าครับท่านครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตาย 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 บัดนี้ โอ้ กูคิดอยู่ทำไมมันร้อนรนขนาดนี้วะ ทำไมมึงต้องออกมาต่อว่าผู้นำ ผู้นำ บอกว่าผู้นำแก้ปัญหาไม่ได้ โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย FC ทีนี้ <laughs>
มันก็แก้บ่ได้แล้วเนาะ ในเรื่องอันแบบนี้ ผู้นำมันก็แก้บ่ได้ นอกจากผู้นำจะต้องแจ้งทางการว่ามีการบุกรุกป่านะ ใช่ มีการเปลี่ยนมือนะ อะไรเงี้ย มันถึงจะแก้ได้
เพราะอะไร
คนเขาก็จะไม่กล้าทำแบบนี้นะ ใช่ อันนี้ถ้าปกป้องอยู่ว่าการกระทำความผิดแล้วยังปกป้องอยู่นี่ มันก็จะเกิดเรื่องราวในการซื้อขายถ่ายโอนนี่อยู่ตลอดตลอด แล้วก็ ใช่ เรื่องการบุกรุกเพิ่มเติมนี่ตลอดตลอด มันก็จะไม่จบไม่สิ้น
ใช่ มันเป็นแบบนั้น
ถ้าผู้นำตรงฉิน เขาไผเฮ็ดผิดก็ว่าผิดเนี่ย มันก็ไม่ต้องปกป้องคนผิดนี่ มันก็จบเร็ว
ใช่ มันก็จะเป็นแบบนั้น มันก็จบเร็วใช่ไหมล่ะ
การที่เข้ามาเป็นผู้นำน่ะ มันจะต้องทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
ใช่ มันต้องรับแรงกระแทกให้ได้ รับแรงกดดันให้มันได้
ไม่ใช่เอาใจ
จากเสียงของประชาชน
ไม่ใช่จะมานั่งเอาใจให้คนนั้นชื่นชม
อะไรทำอะไรเราทำที่ถูกต้อง การที่ทำอะไรให้มันถูกต้อง
ถืกใจผู้นี้ผิดใจผู้นี้ก็ต้อง มันต้องยอมรับให้ได้
ใช่
มันต้องโดนด่าทุกเรื่องอะล่ะ
ใช่
การที่แบบว่า
ถ้าเราพูดความจริงในทำ
แต่ให้อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็ ใช่ พูดอันความจริงอ่ะ มันจะไม่ทำร้ายตัวเอง
ใช่ มันจะไม่ทำร้ายตัวเอง แล้วเรื่องมันจะไม่เข้าตัวเองด้วย ใช่ไหมล่ะ มันไม่เข้าแน่นอนครับพี่น้อง FC ถ้าพูดความจริง ความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายอยู่แล้ว เราก็เซฟตัวเราเองด้วยนะทีนี้ นะคุณจะเป็นการให้การเท็จด้วยนะ
ไม่ต้องปกป้องใคร
ใช่คุณจะเป็นการให้การเท็จด้วย
ถึงจะมีคนมาเรียกร้องว่าทำไมไม่ปกป้องเงินลูกบ้านเอาถ้าลูกบ้านทำผิดคุณก็พูดแบบได้พูดคำนี้ได้ว่าถ้าทำผิดจะให้ปกป้องยังไง
ใช่มันเป็นแบบนั้น
มันก็พูดคำนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกที่จะปกป้องคนทำผิดคุณจะไปตอบคำถามแบบนี้กับใครทำไมคุณ
ใช่พี่มาลสี ทุกคนมันก็อยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายกฎหมายก็คือกฎหมาย นะครับ มันเป็นแบบนั้นกฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์ไงนะครับนะ ไม่ใช่ว่ารู้จักคนนั้นรู้จักผู้ใหญ่ในโตแล้วทำอะไรไม่ได้มันไม่ใช่ นะครับถ้าคนกระทำความผิดจะใหญ่จะโตก็ต้องรับกรรมรับโทษเห็นไหมครับ ขณะอดีตนายกก็ยังเข้าคุกใช่ไหมล่ะ มันหนีอะไรหนีความจริงไม่ได้หรอกครับ หนีความจริงไม่ได้หรอกกระทำความผิดก็ต้องเข้าคุกเห็นไหมครับเขารอดไหมไม่รอดไม่รอด มันต้องเข้าจนได้ไงเห็นไหมทีนี้ นะครับ เอาร้อนรนเข้าไปนะครับเนาะกูรู้แล้วทำไมถึงร้อนรนทีนี้ นะครับเอาแล้วครับยาวแล้วครับงานนี้ไม่รอดคุกผมบอกเลย ผมคิดอยู่แล้วว่า จะให้เพราะว่าเอาเรื่องแปลงหนึ่งให้มันจบก่อน ท่านคงคิดแบบนี้เอาเรื่องแปลงหนึ่งให้มันจบไปก่อนเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วทีนี้ มาพูดโอ้อวดว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ขนาดแปลงหนึ่งจบยังว่าพูดอันด้อยค่า อันคำตัดสินเลยว่าจ่ายแค่นี้เองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
10,000 เดียวเองเหรอก็ ด้อยค่าอันเจ้าหน้าที่อีก
ใช่มันเป็นแบบไหนไง
ค่าเสียหายก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว อะไรอย่างนี้
ใช่
ไหนบอกว่าเป็นล้านเป็นแสนมาสิวานั่น
เราก็คิดอยู่ว่าโอ้ท่านอยากให้